วันนี้ผมมีแว่นกรองแสงที่ผมใช้อยู่มาแนะนำนะครับผมนั่นก็คือแว่น OPHTUS นะครับผมใส่แล้วสบายตาทำให้ผมเล่นเกมได้นานขึ้นสั่งซื้อได้ที่ลิงก์ด้านล่างนะครับใช้โค้ด FIFA WaTaFak เพื่อรับส่วนลดด้วยนะครับผม ใครที่ต้องการซื้อขาย ID FIFA Online 4 IDM ล้วนนักเตะหายากรับดึงนักเตะขายไม่ออกติดต่อเพจเจนันเกมมิ่งขายถูกรับซื้อโอนไวปลอดภัย 100% ลิงก์เพจด้านล่างเลยครับโอเคครับผมก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมหลายท่านครับแน่นอนนะครับวันนี้เนี่ยอยู่กับเกม FIFA Online 4 เกมดี very good กันอีกแล้วนะฮะก็ช่วงนี้แบบว่าลงคลิปไม่ค่อยถี่นะขออภัยด้วยนะก็รู้กันนะติดธุระอะไรหลายๆอย่างนะครับผมรู้กันแน่นอนนะครับวันนี้เนี่ยหลังจากที่เล่นกิจกรรมล่าสุดไป 12,000 บาทนะครับก็เรียกได้ว่าผมนี่เปิดได้ตัวที่เทพๆอะไรเยอะๆมากมายเลยนะฮะไม่ว่าจะเป็นดาบิดซิลบานะครับตัวละหมื่นล้านนะฮะเนี่ยโอ้โหตอนนั้นหมื่นล้านไงตอนนี้มันเหลือ 8,000 ไงคือแบบว่าลดราคาอะไรเงี้ยเนี่ยก็ไม่รู้ว่าเก่งหรือเปล่าหรือแม้กระทั่งอเล็กซิสซานเชสเนี่ยก็ไม่ได้เปิดได้นะครับนี่กองหลังเปเป้ผมได้เยอะมากนะครับแอนดี้แคโรเนี่ยคอสเซลนี่โอ้โหเป็นกองหลังฟีฟ่า3ไง ใครเคยเล่นฟีฟ่า3นี่ต้องเคยใช้ตัวนี้แน่นอนนะไม่รู้ว่าฟีฟ่า4เป็นไงไม่เคยเห็นคนใช้เลยอาจจะดีก็ได้นะคีเดล่าโอ้โหอะไรต่างๆเยอะแยะมากมายครับอันนี้คือเพชรในเพชรแน่นอนนะแต่ละตัวโคตรแพงใส่ไปเลยตัวแรกเล็กซิส <laughs> อันนี้ซื้อมา ดาบิดซิลบานะครับเปิดได้แบบเน้นๆนิโคลัสเปเป้ยืนเซนเตอร์ไปแอนดี้แคโรนะฮะหน้าเป้าเลยแทนเลวานเลยครับเปิดโมงแน่นอน <laughs> แล้วก็คอสเซลนี่นะครับจีเดล่ากลางรับแทนป็อกบาเลยมีใครอีกวะเนี่ยอันนี้ปีกขวานะครับปีกขวาเต็มแล้วอันนี้เดมเบเล่ครับนี่เดมเบเล่บวก5นะครับตัวนี้มีรูปร่างที่ดีมีความผิวความคล่องอะไรเงี้ยได้อยู่นะครับพาราซิโอนี่ผมซื้อมาลองสักพักแล้วโกมิดนี่ผมค่อนข้างแนะนำนะคือผมชอบนะผมว่ามันผิวดีอ่ะแล้วมันเล่นดีนะลองดูครับลองดูปาสตอเล่ตัวนี้ก็ซื้อมาลองก็ถือว่าโอเคนะใช้ได้เลยแต่วันนี้เดี๋ยวเราจะมาลองตัวที่เปิดได้นะมีใครบ้างวันนี้เมื่อกี้เหมือนแวบๆว่ามีปีกตัวหนึ่งที่แบบว่าแจ่มๆคือไม่เคยเล่นเลยตัวนี้คือมันไม่ใช่ตัวที่เราเล่นกันนะโอ้โหแต่พลังบวก5นี่ร้อยหมดเลยนะครับเวล1นะไปแทนตัวอ้วนนะโอ้โหไอพีพอดีเป๊ะเลยนะครับโคตรโหดเดี๋ยวไปดูทีมนิดนึงนี่โอ้ยแอนดี้แคโรเอาเรื่องว่ะผมบอกเลย VTR แบบเน้นๆขาดแม็กแค่2ตัวเพราะว่า FP มันยังไงก็ไม่พอนะผมว่าเฟียวว่ะอันนี้อินเตอร์เหรอเฮ้ยค่าเคมิที่เหรอเชื่อมกับเล็กซิซันเชสเนี่ยเฮ้ยอาจจะเจอเพชรในตมไงหรือว่าจะเจอตมในเพชรก็ไม่รู้อ่ะเราก็ไม่รู้ได้เราก็ใส่เลยแล้วกัน โอเคลุยกันเลยครับผมแอนดี้แคโรจะเป็นคนเขียนเริ่มเกมนะครับอันนี้ผมเปิดแผนเลยเหรอวะยังใช่ไหม <laughs> ลืมเดี๋ยวท้ายคลิปให้เปิดนะฮะ ไม่ลืมแน่นอนนะครับนี่ซับบี้คิเดล่า จัดไปเล็กซิสโอ้โหจ่ายเฮ้ย เฮ้ยถึงบอลก่อนว่ะ เอาด้วยจัด โอเค เฮ้ยโหไม่ได้ละโดนตัดบอลเอาได้เฉยได้เฉยวิ่งเลยเพื่อน ซับบี้คิเดล่า ผ่านแล้ว โอ้โห ซับบี้คิเดล่าโดนเบียดครับ นี่ไงตัดมาได้ โอ้ยนี่ครับเฮ้ย ดาบิดซิลบาเอาเข้าไปเลย What แล้วบิดซิลบาปั่นด้วยขวาครับขวาสองครับ เฮ้ย ถ้าปั่นซ้ายจะขนาดไหน ท่านผู้ชมนี่คือพลังอำนาจของนักเตะที่ราคาเป็นหมื่นล้าน โอ้โหคุ้มแล้ว โอ้คุ้มจัดท่านผู้ชม แล้วบิดซิลบา ปั่นขวาไม่เข้าไปเลย โกงมาก โกงเกินอ่ะเฮ้ยเขาเสร็จ อุ้ยเอาเรื่องว่ะ VTR ว่ะ เซฟได้ครับ ลืมไหมมาละ ปล่อยลอยไปหู โคตรเอา อู้ดูดู ดูดู อุ้ยได้ว่ะ เฮ้ย อุ้ยโอ้ โหล็อกเยอะเกิน ชิบหายแล้วคือแผนนี้เนี่ยบุกมันมากนะแต่เวลาโดนสวนนี่เหลือแค่เซนเตอร์2ตัว คือต้องมีเซนเตอร์คือต้องเก่งมากอ่ะโอ้โหเปิดแบบนี้ สวยพี่ โอเคโอ้โหเดมเบเล่ตัดบอลได้ว่ะ เอาเรื่อง โอ้โหเป็นไงเป๊ะล็อกหน้าโกโอ้ถ้าเป็นบอลจีนนี่โดนโค้ชด่าตายห่า คือตัวสุดท้าย ล็อกพลาดนี่เรียบร้อยเฮ้ยเอาวะเอาวะแอนดี้แคโรประสานงานกับดาวิดซิลบาวะ แอนดี้แคโรวิ่งมาแบบโอ้ยเชี่ยดูการวิ่งครับและการเปิดบอล โอ้โหดาวิดซิลบาเอาเกินนะท่านผู้ชม โอ้โหดูดิอีกฝ่ายมันรู้จักผมด้วยมันบอกใจเย็นจานเลยครับ สวยน้องเจอพี่อ่ะพี่มันโหดเกินว่ะเองมันแบบว่าเด็กน้อยใช่ปะเฮ้ยเด็กน้อยหรือเปล่าเราอ่ะฮะเฮ้ยหรือว่าโตแล้วน่าจะโตแล้วแหละนะ <laughs> บางคนคนดูบางคนแบบว่าอายุแบบว่าเฮ้ย จานกูอายุแบบ30กว่ามึงยังเรียกกูเด็กน้อยอีกเหรออะไรเงี้ย <laughs> ผมก็แบบว่า ไม่รู้อ่ะไอ้กูเรียกเด็กน้อยหมดอ่ะพวกมึงก็คือเด็กน้อยในสายตากูอ่ะเข้าใจปะใครแบบว่ากูเรียกเด็กน้อยหมดอ่ะไม่ว่ามึงจะอายุ80 90ก็ตามกูไม่สนเลยนั่นแหละพวกมึงก็คือเด็กน้อยโอ้โหดูดิเฮ้ยคิดล่ะเฮ้ยเขาบอล เฮ้ยอีกฝ่ายแบบกดบังบอลอุ้ยดูดิโอ้โหอีกฝ่ายกดบังบอลยังบังไม่ได้ครับ โอ้คิดล่ะแบบโอ้เขาบอลดีจัด เขาบอลดีจัดจัดเฮ้ยมาแล้วว่ะเดบินซิบา ยังไง เฮ้ยดูดิ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยงงว่ะเปิดมาโอ้โห เฮ้ยโอ้ยเปิดด้วยขวาครับเมื่อกี้เห็นแบบว่าปั่นด้วยขวาเข้าไง ผมก็นึกว่าแบบ ขวาสองเป็นแค่การหลอกไฟตรงข้ามให้ตายใจ <laughs> กูคิดไม่ทันโอเคมา เฮ้ยเอาเรื่องเกินนะท่านผู้ชม เฮ้ยหรือแผนดีวะหรือนักเตะดีหรือว่าคนเล่นมันเก่งวะผมเริ่มงงแล้ววะ ผมไม่รู้อะไรทั้งนั้นแล้วครับ ท่านผู้ชม เฮ้ยทำไมวะ โอ้โห คือแบบเล่นดีกว่าทีมหลักผมแบบด้วยซ้ำไปมึงเนี่ย <laughs> กูอวยแบบอวยเหี้ยๆตอนนี้เฮ้ยโอ้โหดูดิโอ้โหไม่ใช่ <laughs> ผมนึกว่านักเตะ VTR ครับที่เขาสกัดเมื่อกี้ เตโอลูกรักเตโอลูกรัก เอเล็กซิส ยังไงสวนหรือเปล่าสวนหรือเปล่าจังหวะนี้จานอย่าเพิ่งเป่าจานอย่าเพิ่งเป่า โอ้โห <laughs> กูลั่นโอเคหมดครึ่งแรกแน่นอน โอ้โหโอกาสสุดท้ายครับ ในครึ่งแรก หมดไปกับการลั่นนะฮะ มาครึ่งหลังครับ เฮ้ยยังไง เฮ้ยเป็นรูนี่ป่ะ เป็นรูนี่ป่ะ เฮ้ยจะโดนซันโยเหรอ โอ้เปิดเฮ้ยทำไมจะโดนซันโยมันเปิดกากอย่างวะ ท่านผู้ชมจะโดนซันโยมันต้องเปิดดีกว่านี้ดิ มันเปิดกากหลายลูกนะ2 ลูกแล้วมั้งเมื่อกี้ครึ่งแรกมีทีหนึ่ง เฮ้ยลั่นเดี๋ยวเหรอจอยกูพังเหรอวะเนี่ยตั้งแต่คลิปที่แล้วแล้วนะ สงสัยน่าจะใกล้พังแล้วกูว่าพังแล้วแหละอุ้ยเฮ้ยเปเป้เบียดเองเลยเหรอท่านผู้ชม เฮ้ยอยู่ครับ เฮ้ยเปเป้เอาเรื่องนะ เฮ้ย เฮ้ย ถามจริง มึงเก่งเกินละเฮ้ย จะหาช่องวะ มาแล้วเดบิซิบาเอาดิ โอ้โหไม่ได้ เดบิซิบาเปิดให้แอนดี้แคโรอีกครับ เฮ้ยเปเป้เอาว่ะ อุ้ยเดเบเล่ว่ะอุ้ยกลางแบบแน่นจัด อุ้ยกลางแน่นจัด <laughs> มา อเล็กซิสซานเชสผ่านมาหนึ่ง ผ่านมาสอง อุ้ยวิ่งไม่ทัน วิ่งไม่ทัน เปิดมา ดาบิดสึกพาโอ้ยถ้าเป็นแคโรนะมึงถ้าเป็นแคโรนะมึง อุ้ยวิ่งทันเอ้ยวิ่งทัน <laughs> วิ่งเร็วเกินอะอเล็กซิสซานเชสอะโอ้โหอุ้ย โอ้คิดเดล่าว่ะ โอ้นี่มัน แจ่มจัดๆครับ แจ่มจวง <laughs> แจ่มจวงคำพูดแบบ <laughs> คนเท่าอ่ะ คนเท่าอู้อ่ะ เฮ้ยโอ้โหไม่ได้ว่ะเฮ้ยได้ว่ะ มาแล้วมาแล้วค่ะ ไม่มีกองหน้าแท้ไม่โอ้โหไอตัวนี้แบบรู้สึกไม่ค่อยมีประโยชน์กับทีมเลยนะโอ้ยนี่ตมชัดๆผมนึกว่ามันจะเป็นเพชรว่ะ ที่จริงก็เป็นตมเฮ้ย เฮ้ยเดเบเล่เอานะเอานะ มีการอุ้ยโอ้มึงแทงเกินสวยเกิน กูขยับโกเป็นไงเป็นไงน้องโอ้จะมาปั่นแต่พี่เหี้ยพี่รู้ทุกอย่าง รู้อนาคต มาละโอ้วิ่งเร็วโอ้วิ่งเร็วจัด โอ้ โหไม่ต้องตามอ่ะ ไม่ต้องตามอ่ะแล้ว เปิดโค้งเกิน โอ้วิ่งเร็วจริงวะแปลกปีกสองข้าง ปกติผมใช้เป็นไอ้ เดอะบอยกับซอนปี 24S อ่ะ มันได้เร็วขนาดนี้ป่ะวะ เฮ้ยแอนดี้เคโล แอนดี้เคโล แอนดี้เคโลยังไง ยังไง มา เดมเบเล่ เดมเบเล่ เดมเบเล่อุ้ยได้อยู่ มาแล้ว มาแล้วค่ะ มาแล้วค่ะหลอกไปอีกหนึ่งแล้วจ่ายเข้าในหูใจติด โอ้หลอกมาประมาณ8 คนนะครับเมื่อกี้ โอ้ยฝ่ายแบบงงงจัดจัด งงจัดจัดอันนี้ขนาดไม่ได้เล่นประมาณเกือบอาทิตย์ได้แล้วฮะ ประมาณอาทิตย์กว่าไม่ได้เล่นอ่ะโอ้ยังเก่งขนาดนี้ท่านผู้ชม คนจะเก่งทำอะไรมันก็เก่งโอ้โห อวยตัวเองเยอะเกินเฮ้ยโอเค เฮ้ยงงว่ะ แล้วแทง อย่างวันนี้ โอ้โหไม่ผ่านเฮ้ยแต่ไปเละไม่ได้ โอ้ อุ้ย เอาเรื่องนะ เอาเรื่องนะเฮ้ยปล่อยล้อเลยเหรอ เฮ้ยได้ปะ เฮ้ยเข้าในเข้าในไอ้นี่คือเราเข้าในดิ พลิกโอเคโอ้โหมันไม่หลงเอ้ยได้อยู่ อ๋อกูลั่นแล้ว <laughs> คืนนี้ลั่นจริงเพราะว่าไม่ได้เล่นแบบอาทิตย์หนึ่งได้แล้ว โอ้มันต้องแบบว่าจูนหน่อยดิเฮ้ยมาแล้ววะ เฮ้ยมาแล้ววะ เปิดมาแล้ววะ โอ้โห ต้มในเพชร โอ้ต้มในเพชรอ่ะจีจีนิดนึง โอ้โหไม่มีประโยชน์ทั้งเกมฮะ มาโม่งลูกสุดท้ายรอเลย รอกันทุกคนเลย โอ้โหดเกินว่ะ ท่านผู้ชมอีกสักเกมไหมเดี๋ยวเปิดแผนก่อนแล้วกันฮะแผนก็ประมาณนี้ครับเป็น 4-4-2 นะฮะถามว่าจานเอามาจากไหนก็ไปก๊อปเอาในแรง <laughs> กูเจอใครแล้วแบบว่ามันเล่นเก่งผิดปกติอะไรเงี้ยผมสันนิษฐานไว้ก่อนเลยว่าแผนมันเทพครับก็ไปก๊อปแผนเข้ามาใช้เลยครับแล้วมันก็เทพจริงๆครับส่วนใหญ่ก็เป็นแบบนั้นแหละอ๋อเทคนิคนักเตะที่แผนนี้ไม่ได้ตั้งอะไรเลยแบบว่าว่างๆอย่างนี้เลยก็ใช้ได้นะเทคนิคทีมเป็นอันนี้นะครับผม แจ่มๆเลย
We live as one family in a sweet harmony. Someday we'll all be free. Someday.